ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ก็ ตอบคำถามนะครับ มีมีคำถามคำถามหนึ่งที่ที่อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ถามว่า พี่พี่ พี่ไปเก็บน้ำผึ้ง มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ไปเก็บน้ำผึ้งมีอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่แหละครับอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ มีมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าซาเล้งนะครับ ซาเล้งนะครับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ นะครับ หอยอยู่ปัดรถพุ่มพวงนะครับเหมือนรถพุ่มพวงนะครับ อ่ะเดี๋ยวรีวิวไปเทละอันเลยเนาะครับเนาะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรเวลาเราเก็บน้ำผึ้งมาอ่าไม่ใช่สิเวลาเราเอา ยกกล่องผึ้งอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะครับเรายกมาแล้วก็เราก็มาวางตรงนี้ แล้วก็เราเก็บตรงนี้นะครับเพื่ออะไรทำไมไม่ทำไมไม่เก็บตรงนั้นนะครับเพราะว่าเวลาเราเก็บตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับอย่างให้ดูเวลาเราเวลาเรามาเก็บตรงนี้เนี่ย อ่าเรายกมาเนี่ยเวลาเรา พ่นควันพ่นเอฟเฟกต์เนี่ยเพื่อสยบความดุร้ายของผึ้งเนี่ยผึ้งก็จะบินกลับไปอยู่อยู่ที่กล่องนะครับเราไม่ได้เอาตัวกล่องมานะครับเราเอาแต่ฝามานะครับ เนาะ เอาวางตรงนี้หนึ่งนะครับประโยชน์นะครับตัวนี้นะครับผ่านไปนะครับ ตัวที่สองนะครับอันนี้ smoker พี่ๆทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับเอามาพ่นควันนะครับสยบความดุร้ายของผึ้งนะครับ ต่อไปนะครับ สายรัดนะครับสายรัดของนะครับ โอเค สายรัดของต่อไปนะครับสว่านนะครับนี่คือสว่าน มาด้วยนะครับ นี่ครับ สว่านแบตนะครับเวลาต้องขันน็อตขันอะไรนะครับสว่านแบต นะครับ แก้กระหายนะครับเวลาเราเหนื่อยๆนะครับ ก็มีแก๊สกระป๋องนะครับ นี่ครับแก๊สกระป๋องมาด้วยแล้วก็ มีลวดมาด้วยคีบทีมตัดลวดนะครับแล้วก็มีน็อตสำรองนะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับ น็อตสำรองนะครับ นะครับ น็อตสำรอง ไฟแช็กมาด้วยนะครับ มีอะไรบ้างขนม ปากกา หินลับ มีดนะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับเป็นกระติกน้ำนะครับน้ำดื่มนะครับเวลา เรามาเก็บน้ำผึ้งมาเก็บทั้งวันครับ นะครับ ก็มีต้องต้องมีน้ำมาด้วยนะครับ มีน้ำมีน้ำแข็งนะครับ น้ำเย็น นะครับแก้กระหาย นะครับ อันนี้อันนี้ถังอะไรถามว่าถามว่าถังอะไร น้ำปกติน้ำล้างมือครับ น้ำล้างมือหมายความว่าเวลาเราเวลาเราเก็บน้ำผึ้งเนี่ย อ่าน้ำผึ้งจะจะเลอะครับ อันนี้เป็นล้างมือนะครับนี่เห็นไหมโอเค ล้างมือล้างน้ำผึ้งออกครับ เวลามันมันเลอะติดมือติดอะไรนะครับ ส่วนถังใหญ่ตรงนี้ ถังใหญ่ตรงนี้นะครับ ถังใส่น้ำผึ้งครับ ถังใส่น้ำผึ้งนะครับ เลี้ยงผึ้งเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่เลยนะครับ ครับปิดไว้นะครับ เผื่อฝุ่นอะไรจะเข้านะครับ ก็สายรัดปกตินะครับ นี่ ก็รัดอันนี้รัด รัดกระติกน้ำไม่ให้เวลาขับรถไม่ให้มัน ปลิวนะครับ กระเด็นลมพัดนะครับ ก็มีถุงมือนะครับ ถุงมือทั้งสองคนอันนี้ถุงมือแฟนตักครับ ถุงมือแฟนตัก ป้องกันผึ้งต่อยนี่ถุงมือผมครับ ถุงมือผมแล้วก็ ผ้าซับเหงื่อนะครับ แล้วก็มีหน้ากากกันผึ้งต่อยนะครับ กันผึ้งต่อย มีแปรงปัดผึ้งนะครับ แล้วก็มีด นะครับ มีดตัดรวงผึ้งนะครับ ก็มีแค่นี้แล้วมีอะไรอีกอะ นี่ครับ มีขาตั้งกล้องนะครับ ไว้ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ไว้ถ่ายให้เพื่อนๆดู แล้วก็ มีหมวก กันผึ้งต่อยของแฟนตักเองนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ก็มีเท่านี้ นะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ ก็มีอีกใต้เบาะรถ ใต้เบาะรถครับผม โทรศัพท์ ถุง นี้ก้อนแบต วันนี้ห่อข้าวมากินด้วยครับ ห่อข้าวอันนี้ ส้มนะครับส้มส้มหมูแล้วก็ข้าว แล้วก็ มีอะไรอีกอะ มีปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งครับ ห่อข้าวมากินด้วยครับ โอเคครับก็นี่ก็คือ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ ที่เตรียมมาสำหรับเก็บน้ำผึ้งหนึ่งวันนะครับ ก็ไม่ถึงหนึ่งวันหรอก ก็ห่อข้าวมากินเพื่อเวลานั้นเหนื่อยนะครับแล้วก็ เต็มถังนี้ก็กลับครับ <laughs> นะครับ นี่ครับเต็มถังใหญ่นี่ครับ ถังใหญ่ก็กลับนะครับหรือว่าเราเหนื่อยเราก็กลับนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ฟิกเวลา วันนี้ผมออกมาประมาณ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสาม ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็คือการ ตอบคำถามนะครับของพี่ท่านหนึ่งว่าพี่ครับไปเก็บน้ำผึ้งมีอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้สำหรับคลิปคลิปนี้สวัสดีครับ